สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Voodoo นะคะ เป็นน้ำมันสมุนไพร น้ำมันเขียว มีชื่อว่า BANTAOTHAI ใช้ทาแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ แผลสด หรือจะใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายก็ได้ ตามข้อข้อมือข้อเท้านะคะ หรือจะใช้สูดดมก็ก็ได้ ขนาดบรรจุในหนึ่งกล่องก็จะมีหนึ่งขวดนะคะ ที่วางคู่กัน ขนาด ยี่สิบสี่ ซีซี เห็นไหมอ่ะ มันเป็นสีทอง นี่นะ ยี่สิบสี่ ซีซี นะคะ อันนี้เป็นภาษาจีน Made in Thailand ค่ะ Thai Traditional Herbal น้ำมันเขียวนะคะ นี่ BANTAOTHAI กล่องสีดำ สกรีนลายสีทอง สวยงาม BANTAOTHAI แล้วก็มีสติกเกอร์ Voodoo Original นะ อันนี้กล่องนี้ยังไม่ได้เปิด เตรียมส่งลูกค้า หนึ่งกล่อง ยี่สิบสี่ ซีซี ราคาขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูอันนี้แกะแล้ว เวลาอันตัวที่แกะแล้วนะคะ สติกเกอร์อ่ะ มันจะทิ้ง ทิ้งรอย เอาไว้แบบนี้ ลายจะชัดมาก ไม่เลอะเทอะเลยนะคะ อันเนี้ยรับประกันว่าของแท้ ข้างในก็เป็นกล่องอย่างดี ให้เป็นของขวัญก็ได้นะ นี่นะคะ BANTAOTHAI รายละเอียดมันเล็กมากเลย มีส่วนผสมทั้งภาษาจีน ภาษาไทย ดูภาษาไทยแล้วกัน นี่ก็มีส่วนผสมนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อบ่งใช้นะคะ มีเลขทะเบียนยา นี่มือถือมันไม่โฟกัสอะเห็นปะ เห็นปะ อ่า เลขทะเบียนยา รายละเอียดเยอะชัดเจนมาก ยี่สิบสี่ ซีซี นี่นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูที่ขวดกัน อุ้ย อันนี้ของข้าพเจ้าเอง BANTAOTHAI เห็นไหม เห็นปะ นะคะ สี น้ำมันเขียวเขียวจริงๆเขียวแบบเขียวเข้มนะ เขียวเข้มนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ มีรายละเอียดด้านหลังนะ ครบถ้วน ชัดเจน เห็นไหมคะ มีส่วนประกอบ ทุกอย่าง นะด้านหน้าอีกรอบหนึ่ง นะขนาด ยี่สิบสี่ ซีซี BANTAOTHAI โอเค ด้านใน ก็จะเป็นจุกแบบนี้ น้ำมันเห็นปะเขียวๆนะคะ ใช้ก็นิดเดียว เนี่ยแตะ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  แล้วก็ถ้าใช้ดมก็ส่วนใหญ่ก็ถูถูถูแล้วก็ดม นิดเดียวไม่ต้องแล้วมันก็ไม่หกนะอันเนี้ยคือเอาใส่กระเป๋ามาแล้ว มันก็ไม่หกไม่ซึมนะคะ เวลานั่งรถ เมารถนะใช้ตัวเนี้ยดมก็ ช่วยได้ดีเลย นี่ หรือจะใช้ให้เป็นของขวัญ หรือของฝากให้กับ ผู้ใหญ่ ก็ได้ แพ็กเกจสวยงามค่ะเช่นเคยวูดู อย่าลืมว่าหาซื้อจากตัวแทนจำหน่ายนะคะ มั่นใจว่ามีของแท้แล้วก็มี ต้องการข้อมูลอะไรก็ถามตัวแทนจำหน่ายได้เลย ขนาด หนึ่งกล่องหนึ่งขวดนะคะ ยี่สิบสี่ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีวางจำหน่ายแล้วนะคะพร้อมส่ง กับตัวแทนจำหน่ายวูดู ทั่วประเทศ